เท่ากับ 949 กรัม
ตอนนี้การเปลี่ยนการลำเลียงกลุ่มนักเที่ยวกลางคืนนิยมใช้ ครับก็เป็นนะครับก็มาจากอำเภอด่านซ้ายเราก็ตามไปถึงบ้านไม่มีเลขที่นะครับ ก็เข้าไปจับกุมตรวจค้นพร้อมรถฟอร์ดที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ เราก็ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยึดของกลางนะครับ ซึ่งการตรวจค้นตามแนวชายแดนเนี่ยเราจะทำอย่างเข้มข้นต่อไป เพื่อให้ไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยทะลักเข้าพื้นที่ตอนในได้นะครับ
ไอ้นั่นมันยังอยู่
เหลือประมูลปปส เดี๋ยวรอประมูลปปส.